สุดเจ๋งนักเต้นทีม ASP Star Dance คว้าแชมป์อันดับหนึ่งเวทีไก่แจ้ Dance Contest สองพันยี่สิบสาม ต้องบอกว่าเวทีลุกเป็นไฟเมื่อทีมนักเต้นเยาวชนจังหวัดชลบุรีมารวมตัวโชว์สเต็ปสุดปังในการแข่งขันไก่แจ้ Dance Contest สองพันยี่สิบสาม การประกวดเต้น cover เพลงข้าวตราไก่แจ้ชิงทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาท จัดโดยบริษัทสุนทรธัญทรัพย์จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายข้าวสารตราไก่แจ้ บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักค่ะมีเหล่านักเต้นเท้าไฟวัยมันที่มาร่วมประกวด โดยน้องๆที่พร้อมใจกันงัดไม้เด็ด โชว์ลีลาสุดปัง ชนิดไม่มีใครยอมใคร โชว์ศักยภาพกันอย่างเต็มที่ โดยทีม ASP Star Dance จากโรงเรียนอ่างศิลาพิทยาคมคว้าแชมป์อันดับหนึ่งแล้วพบกิจกรรมสนุกสนุกแถมสร้างสรรค์แบบนี้จากข้าวสารตราไก่แจ้ที่ใหม่ในครั้งหน้า ติดตามได้ที่เพจ Facebook ข้าวตราไก่แจ้
ก็เรามีเพลง ข้าวไก่แจ้ Dance Challenge เพลงเพลงข้าวไก่แจ้ที่ออกไปในตามทีวีตามสื่อต่างๆนะฮะก็เป็นที่ได้รับความสนใจนะครับจากหลายๆคนมากมายอะไรเงี้ยครับเราก็เลยมีความคิดอยากที่จะต่อยอดตัวเพลงไก่ข้าวไก่แจ้ตรงนี้ออกไปโดยการที่จัดไก่แจ้ Dance Challenge แล้วก็อยากที่จะให้น้องๆเด็กรุ่นใหม่นะครับรณรงค์ให้เขามีความคิดสร้างสรรค์ทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับ ตรงนี้ขึ้นมาก็เลยเป็นที่มาของกิจกรรมไก่แจ้ Dance Challenge ตรงนี้ขึ้นครับถือว่าดีนะครับก็มีน้องๆจากหลากหลาย พื้นที่นะครับที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็ส่งวิดีโอคลิปเข้ามานะครับพวกเราก็นั่งคัดกันโอ้โหกิจกรรมถือว่าน้องๆหลายคนเก่งมาก ครับเด็กรุ่นใหม่นี่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ พยายามที่จะหากิจกรรมสร้างสรรค์ทำเยอะมากครับคือท่าเต้นความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ทำคือความน่าสนใจที่ดึงดูดตรงนี้ครับจะเป็นเกณฑ์ในการตัดสิน ครับครับกิจกรรมนี้ก็คือเริ่มต้นที่จังหวัดชลบุรีอำเภอศรีราชาเนื่องจากว่าชลบุรีเป็นจุดเริ่มต้นของเรานะครับข้าวตราไก่แจ้ถูกเริ่มต้นที่นี่ในอนาคตแน่นอนครับเราจะต่อยอดกิจกรรมตรงนี้ไปทั่วประเทศนะครับแล้วก็พยายามที่จะส่งเสริมน้องๆที่ เข้าร่วมประกวดเนี่ยต่อยอดออกไปอีกในอนาคตด้วยครับก็ถือว่าตอนนี้เรามีขายจากทั่วประเทศนะครับกระจายทั้งใน traditional trade modern trade แล้วก็ตอนนี้เราสร้างแบรนด์ออกไปสู่ต่างประเทศตอนนี้เรามีข้าวตราไก่แจ้ที่แบรนด์ของเราถูกขายในหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับคือถ้าจะให้พูดก็คือเป็นเรื่องของคุณภาพนะครับเราอยู่ในตลาดมาเกือบสี่สิบปีแล้วปีนี้ปีที่สามสิบเก้าเข้าที่สี่สิบนะครับเพราะว่าสินค้าข้าวเนี่ยเป็นสินค้าที่เราเกษตรที่เราจะต้องรักษาคุณภาพตลอดนะครับนั่นคือเป็นจุดเรียกว่าเป็นจุดแข็งของเรารวมถึงแบรนด์ที่ พอพูดไปครั้งเดียวคนก็จะจำได้นะครับแบรนด์ข้าวตราไก่แจ้นะครับก็เลยเป็น ผมมองว่านี่คือจุดแข็งของเรา ก็เรามีทั้ง below above the line นะครับ อย่างเช่นในโฆษณาเกี่ยวกับทีวีนะครับ รวมถึงการโปรโมชั่นต่างๆ ในตามร้านค้าตามกิจกรรมต่างๆ ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ด้วยนะครับ ที่เราทำอย่างต่อเนื่องเข้ามาตลอดครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับ ที่เข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้รับรางวัลนะครับ ใครที่ไม่ได้รับรางวัลก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าถือว่าเราได้มาแสดงแสดงออกนะครับ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็แน่นอนครับในโอกาสหน้าก็เราสามารถที่จะมาร่วม แล้วก็ผลักดันกิจกรรมดีๆร่วมกันใหม่ครับ ก็ฝากข้าวตราไก่แจ้กับทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เราก็พยายามที่จะ ผลิตข้าวผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ สู่คนไทยแล้วก็สู่ตลาดโลกครับ